สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับบัวนะคะ จากช่อง Bua Patiwarat ค่ะ และก็สำหรับคลิปนี้นะคะ บัวจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเปิดโลกสวีเดนค่ะ ในฐานะที่บัวนะคะ สาวไทยในต่างแดนมาอยู่ที่ประเทศสวีเดนครบ 6 ปีในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ บัวก็เลยตั้งใจทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นความทรงจำดีๆนะคะ เพื่อเล่าเรื่องราวต่างๆ รวมทั้งเหตุการณ์เปิ่นๆปล่อยไก่ของบัวในต่างแดนด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ ไปรู้จัก 20 ข้อเปิดโลกสวีเดนกับบัวกันเลยค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ข้อแรกค่ะทุกคนก็คือการทักทายนะคะ มาบ้านเขาปุ๊บนะคะ ก็เกิดการทักทายกันค่ะ สวัสดีไม่ใช่ค่ะ คือการพูดคำว่าเฮ้แปลว่าทักทายสวัสดีนะคะ เขาจะรู้จักเราไม่รู้จักก็ตาม ถ้าเดินสวนกันนะคะ ต้องทักทายกันค่ะ เป็นภาษาบ้านเขานะคะ และข้อ2นะคะก็คือคนสวีเดนชอบยืนคุยกันทักทายกันนะคะ นานๆเลยค่ะ ไม่ชอบนั่งนะคะ จากภาพที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็เป็นภาพที่บัวไปโรงเรียนครั้งแรกนะคะ ทุกคนเพื่อนๆจะเห็นว่าในห้องเรียนเนี่ยเก้าอี้ว่างนะคะ แต่เขาจะมายืนคุยกันนอกห้องนะคะ มาทักทายกันนะคะ มาถามไถ่กันว่าคุณชื่ออะไรมาจากไหนนะคะ แต่ว่าในกลุ่มนั้นไม่มีบัวเลยค่ะ เพราะว่าอะไรบัวจะนั่งจากภาพนะคะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่บัวไปงานเลี้ยงที่ทำงานนะคะ ทุกคนบัวก็จ้องนะคะ เก้าอี้ว่ามันว่างทำไมเพื่อนๆยืนคุยกันเต็มพื้นที่เบียดกันมากเลยนะคะ ทุกคนก็คือว่าชาวสวีเดนเขาชอบยืนคุยกันแบบนี้นะคะ ส่วนบัวก็นี่ค่ะนั่งตามธรรมเนียมนะคะ เพื่อนๆเขาคุยกันยืนกันอย่างนี้เลยค่ะ และข้อ3นะคะก็คือปิดปากด้วยแขนค่ะทุกคนเป็นความรู้ใหม่ในสมัย 6 ปีที่แล้วนะคะ ที่บัวมาอยู่ที่ประเทศสวีเดนรวมทั้งเพื่อนๆหลายคนที่มาจากต่างประเทศนะคะ พอมาอยู่ประเทศสวีเดนก็ต้องไปเรียนภาษาแล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมนะคะ คุณครูในชั้นเรียนรีบบอกเป็นหัวข้อแรกเลยว่าที่สวีเดนเวลาไอจามนะคะ ให้ไอจามเอาแขนเนี่ยมาปิดที่ปากนะคะ ทุกคนไม่ใช้ผ้าเช็ดหน้าหรือว่ากระดาษทิชชู่หรือว่ามือนะคะ มาปิดที่ปากนะคะ และก็ข้อ4นะคะ คนสวีเดนชอบถามจำนวนห้องที่บ้านของเราอยู่นะคะ ว่าบ้านของเธอมีกี่ห้องนะคะ และถ้าเพื่อนๆโดนถามแบบนี้ให้เพื่อนๆนับเฉพาะห้องนอนและก็ห้องรับแขกรวมกันนะคะ ซึ่งบัวก็ได้ปล่อยไก่ไปแล้วค่ะ ในวันที่บัวได้ไปสัมภาษณ์งานครั้งแรกนะคะ หัวหน้าก็ถามบัวว่าบ้านที่เธอพักอยู่มีกี่ห้องนะคะ บัวก็บอกหัวหน้าไปนะคะว่ามี 10 ห้องนะคะ หัวหน้าก็ขำใหญ่เลยนะคะ หัวหน้าก็บอกมาว่าให้นับเฉพาะห้องนอนและก็ห้องรับแขกเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้า 10 ห้องนี่ก็คือมหาเศรษฐีแล้วค่ะ และก็ข้อ 5 นะคะ ชาวสวีเดนชอบนัดดื่มกาแฟนะคะ หรือเรียกว่า fika นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการนัดพบกันพบปะสังสรรค์กันหลังเลิกงานหรือว่าวันรวมญาตินะคะ รวมทั้งการออกเดทด้วยนะคะทุกคนนะคะ ซึ่งบัวก็ได้ปล่อยไก่ไปอีกแล้วค่ะงานนี้นะคะ เพื่อนๆบอกว่าหลังเลิกงานบัวเราไปดื่มกาแฟกันนะ ซึ่งบัวก็บอกว่าเราก็ดื่มกาแฟหลายแก้วแล้วนะที่ทำงานนะคะ เพื่อนๆก็เลยแนะนำบัวบอกว่า fika เนี่ยก็คือการไปพบปะสังสรรค์กัน โดยไม่จำเป็นต้องดื่มกาแฟก็ได้ จุดประสงค์ก็คือเพียงเพื่อพูดคุยกัน relax หลังเลิกงานนั่นเองค่ะ และก็ข้อ 7 นะคะ เสรีภาพเรื่องเพศนะคะ ประเทศสวีเดนเคารพสิทธิส่วนบุคคลมากๆเลยค่ะ รวมทั้งเรื่องเพศนะคะ ก็มีกฎหมายให้ผู้ชายแต่งงานกับชายได้ แล้วก็ให้ผู้หญิงแต่งงานกับผู้หญิงได้ค่ะ จากภาพที่เพื่อนๆเห็นก็คืองานไพรด์นะคะ ก็เป็นงานที่อะไรที่ยิ่งใหญ่เหมือนกับงานสงกรานต์บ้านเราเลยทีเดียวนะคะ ก็ข้อ 8 นะคะ ชาวสวีเดนจะแต่งงานกันทีหลังค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องของคนสองคนนะคะ ตกลงเป็นแฟนกัน คบหาดูใจกันมั่นใจนะคะ ก็มาอยู่ร่วมกันก่อนนะคะ มาเก็บเงินร่วมกัน สร้างบ้านซื้อรถนะคะ แล้วก็มีลูกนะคะ แล้วค่อยแต่งงานกันทีหลังค่ะ และการแต่งงานก็เป็นการเรียบง่ายนะคะ ไม่มีการเรียกร้องสินสอดแต่อย่างใดนะคะ ข้อ 9 ประเทศสวีเดนจะนำบุคคลสำคัญของประเทศอยู่บนธนบัตรนะคะ โดยเพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีเหรียญนะคะ 1 โครน 2 โครน 5 โครน และก็ 10 โครนนะคะ ก็จะเป็นของพระมหากษัตริย์ของประเทศสวีเดนนะคะ ส่วนธนบัตรนะคะที่เป็นฉบับ 20 50 100 200 และก็ 500 แล้วก็ 1,000 นะคะ ก็เป็นบุคคลสำคัญของประเทศนะคะ เทียบกับเมืองไทยเท่ากับเป็นศิลปินแห่งชาติค่ะ ฉบับที่ 20 ก็เป็นนักเขียนนะคะ ฉบับ 50 ก็เป็นนักแต่งเพลง ฉบับที่ 100 ก็เป็นนักแสดงค่ะ ฉบับ 200 ก็เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ และก็ฉบับ 500 ก็เป็นนักร้องนะคะ และก็ฉบับ 1,000 ก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์และนักการทูต และก็เป็นเลขาธิการสหประชาชาติคนที่ 2 ด้วยค่ะ และปัจจุบันนี้นะคะ ประเทศสวีเดนก็ลดปริมาณการใช้เงินสดลงนะคะ ก็หันมาใช้การสวิตช์นะคะ ผ่านมือถือนะคะ และก็การใช้บัตรเครดิตนั่นเองค่ะ ข้อ 10 นะคะ ประเทศสวีเดนก็มีขอทานค่ะทุกคน ซึ่งบางอำเภอนะคะ ขอทานก็ต้องขออนุญาตทางอำเภอก่อนนะคะ ถึงจะมานั่งขอทานได้นะคะ แต่ว่าในที่สต็อกโฮล์มนะคะ ก็เปิดเสรีภาพให้มานั่งขอทานได้นะคะ ตามที่สาธารณะเลยค่ะ โดยประเทศส่วนใหญ่ก็มาจากแถบประเทศโรมาเนียนะคะ สัญลักษณ์ก็เห็นง่ายๆก็คือว่าจะใส่เสื้อผ้าแบบนี้เลยค่ะ เป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ กระโปรงยาวๆเสื้อคลุมแบบนี้นะคะ จากภาพนะคะเพื่อนๆก็จะเห็นข้อแตกต่างระหว่างขอทานกับศิลปินข้างถนนนะคะ ก็คือพี่ผู้ชายนี่นะคะ ก็จะเป็นศิลปินแสดงความสามารถเพื่อแลกกับเงินนะคะ ส่วนขอทานก็คือจะเดินขอเงินเนี่ยตรงๆเลยนะคะ บอกว่าขอตังค์หน่อยนะคะ แล้วก็จะยืนรอเรานะคะ ที่หน้าตู้ ATM หรือว่าหน้าร้านหรือว่าตรงที่ขายขวดนะคะ ทุกคนเขาจะรอขอตังค์เราดื้อๆเลยค่ะว่าขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยนะคะ เป็นอะไรที่แบบธรรมดาของคนสวีเดนนะคะ ข้อ 11 นะคะ ชาวสวีเดนชอบให้ของขวัญเป็นลูกอมและก็ลอตเตอรี่ค่ะทุกคนนะคะ ทุกเทศกาลทุกงานเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดวันพ่อวันแห่งความรัก หรือว่าวันอีสเตอร์นะคะ ทุกคน และนี่ก็คือหน้าตาของแผ่นลอตเตอรี่นะคะ ทุกคน พอเราได้มานะคะเราก็ใช้เหรียญเนี่ยขูดตัวเลขดูนะคะ ถ้ามีตัวเลขตรงกัน 3 ตัวทุกคน เราก็ได้รางวัลค่ะทุกคน และนี่ก็คือร้านขายลูกอมนะคะ เป็นของขึ้นชื่อนะคะ ให้กันทุกเทศกาลเลยค่ะ จะเป็นโรงงานขายส่งขายปลีกมีหมดเลยค่ะ เลือกตามต้องการมีหลายรสชาติ มีหลายสีสัน มีหลายรูปแบบ ถูกใจทั้งเด็กและผู้ใหญ่ทานได้ทานดีเลยค่ะ ภาพที่เห็นก็เป็นภาพของสวานเต้กับลูกอมกองใหญ่นะคะ ทุกคน ในงานเกษียณอายุของสวานเต้นะคะ ที่ทำงานก็หอบนะคะ ลูกอมมาเป็นกล่องแบบนี้เลยค่ะและข้อ 12 นะคะ คนสวีเดนไม่ขับต่อหน้าและลับหลังเลยค่ะ ก็คือถ้าดื่มแอลกอฮอล์จะไม่ขับรถเป็นเด็ดขาดนะคะ ย้ำค่ะ เด็ดขาด ก็คือว่าจะมีความซื่อสัตย์กับตัวเองและก็กฎหมายเป็นอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะถ้าเรารู้ว่าเราต้องไปงานเลี้ยง หรือไปสังสรรค์ต้องดื่มแน่นอนนะคะ ก็จะวางแผนเป็นอย่างดีว่าจะเดินทางไปยังไงและตอนกลับกลับยังไงนะคะ จะต้องให้คนที่บ้านมารับ หรือว่านั่งแท็กซี่กลับบ้านอย่างปลอดภัยไร้กังวลนะคะ และก็ข้อ 13 นะคะ ชาวสวีเดนไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่นะคะ ทั้งครอบครัวนะคะ ชื่นชอบนักร้อง ชมคอนเสิร์ต รายการร้องเพลงต่างๆ ทางทีวีนะคะ จากภาพที่เห็นก็เป็นรายการสดนะคะ ถ่ายทอดสดทางทีวีด้วยค่ะ เป็นรายการคอนเสิร์ตนะคะ ประจำฤดูร้อนของสวีเดนที่โด่งดังมากนะคะ และก็นี่ก็คือรายการ melodifestival นะคะ ก็เป็นรายการประกวดร้องเพลงนะคะ และนี่ก็คือรายการ Idol นะคะ ก็เหมือนที่เมืองไทยเรานะคะ ก็มีการประกวดแข่งขันร้องเพลงกันเป็นที่นิยมนะคะ เพื่อนๆก็จะคอยติดตามกันเชียร์กันเป็นครอบครัวเลยค่ะ และก็รายการนี้นะคะ ก็คือรายการ Så mycket bättre นะคะ ก็คือนำเอานักร้องที่มีชื่อเสียงมารวมตัวกัน 14 นะคะ ชาวสวีเดนมีเมนูอาหารประจำวันในแต่ละสัปดาห์ค่ะทุกคน ก็คือใน 1 สัปดาห์นะคะ ก็จะมีเมนูอาหารประจำวัน สัปดาห์ต่อไปก็ทานอาหารเมนูเดิมในสัปดาห์ถัดไปเหมือนกันเลยค่ะ โดยวันจันทร์ก็มีเมนูนี้เลยค่ะ พิติพันนานะคะ ก็คือเอาอาหารทุกอย่างนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กนะคะ มารวมกันแล้วก็มาผัดแบบนี้นะคะ บัวเรียกว่าเมนูล้างตู้เย็นค่ะทุกคน ก็คือนำเอาอาหารที่เหลือในตู้เย็นของเสาร์อาทิตย์ที่มีอยู่นะคะ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆๆนะคะ แล้วก็มาผัดรวมกันนะคะ แล้วก็ทำไข่ดาวราดหน้าแบบนี้นั่นเองค่ะ และก็เมนูประจำวันอังคารนะคะ ก็คือเมนูนี้เลยค่ะ รักมุงอกแฟชนะคะ ก็คือมันฝรั่งนะคะ ทอดเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ แล้วทานกับเนื้อหมูค่ะ หรือส่วนใหญ่ก็ทานกับเบคอนทอดนั่นเองนะคะทุกคน และก็เมนูวันพุธนะคะ ก็ทานเนื้อปลาค่ะ พอวันพฤหัสนะคะ ก็ทานซุปแล้วก็แพนเค้กนะคะ และก็ที่สำคัญที่สุดแสนวิเศษสุดก็คือเมนูวันศุกร์ค่ะ ได้ทานเนื้อหนังมังสานะคะ ก็ที่เห็นก็คือเนื้อสเต็กนะคะ ก็เป็นมื้อเย็นวันศุกร์ที่ทุกคนนะคะ เหนื่อยมากับการทำงานทั้งสัปดาห์นะคะ ก็เป็นวันเย็นวันศุกร์นะคะ ได้พักผ่อนนะคะ ข้อ 15 นะคะ ประเทศสวีเดนนี้เราสามารถดื่มน้ำจากก๊อกได้โดยตรงเลยนะคะ มีความสะอาดและปลอดภัยมากเลยค่ะ จากภาพที่เห็นนะคะ ก็เป็นภาพบัวกับพี่สาวจากนอร์เวย์นะคะกำลังก้มดื่มน้ำนะคะ จากที่สวนสาธารณะนะคะ ก็สามารถดื่มได้เลยค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลนะคะ ที่ยืนยันได้ว่าประเทศไหนบ้างนะคะ ในโลกนี้ที่สามารถดื่มน้ำจากก๊อกได้อย่างสะอาดและปลอดภัยค่ะ และจากข้อมูลที่เห็นนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนะคะ เอาเป็นข้อมูลได้นะคะ ว่าเพื่อนๆจะไปเที่ยวประเทศไหนก็ไม่ต้องกังวลเรื่องต้องเสียค่าน้ำดื่มนะคะ เพราะบางประเทศต้องซื้อน้ำดื่มในราคาที่แพงมากเลยค่ะทุกคน ข้อ 16 นะคะ พ่อแม่ชาวสวีเดนสามารถหยุดงานเพื่อลูกได้ค่ะ ในกรณีที่ลูกๆนะคะ ป่วยไม่สบายอยู่บ้านนะคะจำเป็นต้องมีผู้ปกครองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อหรือแม่นะคะ คนใดคนหนึ่งต้องหยุดงานนะคะ มาดูแลลูกที่บ้าน ซึ่งก็จะมีเงินสวัสดิการดูแลนะคะ ตรงนี้ในการที่คุณหยุดงานมาดูแลลูกค่ะและในกรณีที่พ่อกับแม่นะคะ ไม่สามารถหยุดงานได้ด้วยความจำเป็นบางอย่างนะคะ เราก็สามารถให้ญาติพี่น้องใกล้ชิดนะคะ มาดูแลลูกของเราได้ ก็สามารถได้รับสวัสดิการตรงนี้ได้เช่นกันค่ะ ข้อ 17 นะคะ ชาวสวีเดนนะคะ มีวันลาพักร้อนนะคะ 1 ปีมี 25 วันค่ะ และถ้าได้ใช้สิทธิ์วันลาพักร้อนนะคะ ก็จะหยุดทุกสิ่งอย่างเลยค่ะ ถือว่าเป็นวันหยุดโลกเลยทีเดียวนะคะทุกคนซึ่งถ้าเราหยุดแล้วนะคะ ที่ทำงานก็ไม่ควรเด็ดขาดนะคะ ที่จะติดต่อเราเรื่องงานถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะคะ ซึ่งเป็นข้อดีของชาวสวีเดนนะคะ ในการใช้สิทธิ์ลาพักร้อนของตัวเอง พักผ่อนอย่างเต็มที่ไร้กังวลเรื่องงานค่ะ และบัวก็มีประสบการณ์ตรงในการใช้สิทธิ์ลาพักร้อนนะคะ ในช่วงที่บัวรอวีซ่าอยู่นะคะ บัวติดตามงานไปเขาก็บอกว่าบัวต้องรอก่อนนะคะ เพราะว่าคนที่ดูแลเรื่องวีซ่าของบัวอยู่ในช่วงลาพักร้อนค่ะคนที่อยู่ก็มีหน้าที่แค่รับเรื่องไว้นะคะ ส่วนจะดำเนินต่อไปก็ต้องรอคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบกลับมาจากลาพักร้อนนั่นเองค่ะ ข้อ 18 นะคะ คนสวีเดนจะมีข้อมูลส่วนตัวที่ไม่ส่วนตัวค่ะทุกคน ถ้าเราได้มีข้อมูลตรงไหนกรอกไปแล้วที่ใดที่หนึ่งนะคะ ก็จะออนไลน์กันหมดเลยนะคะ เราสามารถนะคะ เข้าไปดูใน Google ได้เลยนะคะว่าตัวเราเนี่ยมีข้อมูลประวัติอะไรนะคะ หรือว่าถ้าเราอยากรู้ข้อมูลของใครเพียงแค่มีชื่อนามสกุลนะคะ พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ ก็จะมีรายละเอียดบอกให้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุล ชื่อเล่นเกิดที่ไหนที่อยู่ที่อะไรเบอร์โทรอะไร รายได้ต่อปีเท่าไหร่มีแฟนหรือไม่ แล้วเพื่อนบ้านซ้ายขวาข้างบนข้างล่าง ชื่อว่าอะไรมีหมดเลยค่ะทุกคน ก็คือว่าชื่อนามสกุลนะคะ เบอร์โทรศัพท์ และก็เลขทะเบียนรถนะคะ ห้ามเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะว่าสามารถนำไปสืบค้นหาตัวตนประวัติส่วนตัวเราได้ง่ายมากเลยค่ะ ข้อ 19 นะคะ ก็คือชาวสวีเดนนี่นะคะ เคยมาสร้างภาพยนตร์นะคะที่เมืองไทยนะคะ โดยมี 2 เรื่องที่โด่งดังแล้วก็ชื่อเสียงมากเลยค่ะ เพื่อนๆหลายคนนะคะ ที่ถามบัวว่ามาจากประเทศอะไรนะคะ บัวก็จะบอกว่ามาจากเมืองไทย พอบอกเมืองไทยเขาก็จะพูดถึงชื่อหนัง2ชื่อนี้เลยนะคะ ว่าเขารู้จักเมืองไทยเพราะหนัง2เรื่องนี้เลยค่ะ และบัวก็ได้ลองชมแล้วนะคะ ทั้ง2เรื่องเลยนะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ บัวก็อยากให้เพื่อนๆที่เมืองไทยนะคะ ลอง search ดูแล้วก็ลองชมดูนะคะ จะได้เห็นมุมมองนะคะ ว่าคนสวีเดนเป็นคนยังไง และเขารักเมืองไทยของเรามากขนาดไหนค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 20 ค่ะ ชาวสวีเดนนะคะ จะบอกลากันมากกว่า 1 ครั้งค่ะ ในการลากันในแต่ละครั้งนะคะ ก็จะคุยกันลากันที่โต๊ะนะคะ เดินคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ พอบอกลากันแล้วก็คุยกันต่อค่ะ ก็คือกว่าจะลาออกจากห้องกันได้นะคะ ก็ลากันแล้วลากันอีกค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาของคนสวีเดนนะคะ บัวก็ชินแล้วค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะ 20 ข้อนะคะ เรื่องเล่าจากสวีเดน ซึ่งมาจากส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ จากประสบการณ์ 6 ปีของบัวค่ะ บัวก็หวังว่าเพื่อนๆจะเพลิดเพลินไปกับบัวนะคะ หากผิดพลาดประการใดบัวก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ บัวก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมวิดีโอของบัวมาจนถึงตอนนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังนะคะ แล้วเจอกับบัวใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ มีความสุขทุกคนค่ะ
I was out of town to find myself a way to get myself out of this world. You were not about, and I blame myself.